สวัสดีครับพบกับครูดินสอนวิ่งนะครับครูดิน Sathavorn จันทร์หงศรีครับในเรื่องของรู้เท่าทันในวันแข่งขันนะครับครั้งนี้ก็เราก็ใกล้ที่จะมีงานแข่งขันงานแมตช์ใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นอาทิตย์ที่จะถึงนี้ก็จะเป็นการแข่งขันของบางแสนมาราธอนนะครับหรือบางแสนสี่สิบสองที่ตอนนี้ในหน้า Facebook ก็จะเต็มไปด้วยบางแสนสี่สิบสองนะครับก็หลายๆคนก็คงจะมีการเตรียมตัวมาอย่างดีแล้วสำหรับการที่จะพร้อมที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยสร้างสถิติใหม่ในการแข่งขันวิ่งมาราธอนที่บางแสนนะครับในครั้งนี้นะครับแต่สิ่งที่ทุกคนควรจะมีการเตรียมตัวไว้นะครับก่อนที่จะถึงวันแข่งขันหรือก่อนที่จะเข้าในสู่การแข่งขันนั่นก็คือการที่เราจะต้องทำให้การแข่งขันนั้นมีความมีตัวเราตัวเราเองมีความพร้อมมากที่สุดนะครับนั่นก็คือต้องศึกษานะครับในรายละเอียดของการแข่งขันให้เรียบร้อยทั้งในเรื่องของ สถานที่ที่จัดงานนะครับจุดสตาร์ทจุดเส้นชัยจุดอำนวยการต่างๆห้องน้ำห้องน้ำจุดที่จะอำนวยความสะดวกฝากของฝากของอันนี้ต้องต้องศึกษาให้เรียบร้อยเพราะว่าเวลาที่เราไปถึงบริเวณงานก็จะได้ไม่มีอะไรที่จะติดขัดนะครับรวมทั้งถึงเรื่องของเวลาในการเช็คอินเวลาในการปล่อยตัวกลุ่มไหนโซนไหนปล่อยก่อนปล่อยหลังอันนี้ต้องศึกษาให้ชัดเจนแล้วก็ต้องรักษาเวลาในการที่เราจะไปถึง ในวันงานได้อย่างที่เรียกว่าไม่ติดขัดอะไรนะครับส่วนในตัวของตัวเราเองสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวนั่นก็คือในเรื่องของรองเท้าถุงเท้าชุดแข่งขันนะครับซึ่งทุกอย่างที่พูดมานี้นะครับหมายถึงรองเท้าถุงเท้าและชุดแข่งขันไม่ควรจะเป็นของใหม่เลยแล้วก็ไม่ใช่ นำไปซักแล้วก็เอามาใช้ในการแข่งขันทันทีอย่างน้อยที่สุดนะครับต้องใช้เอาไปในการ ซ้อมหรือว่าในการที่จะเอาไปใช้ล่วงหน้าก่อนสักสองอาทิตย์นะครับเพื่อที่จะทำให้เราคุ้นเคยกับรองเท้าแล้วก็รองเท้าก็จะมีการปรับสภาพที่จะเข้ากับรองเท้าของเราแต่อย่าลืมนะครับรองเท้านะครับจะมีประสิทธิภาพเต็มที่ต้องคืนสู่สภาพ ที่ดีนั่นก็คือต้องงดใช้อย่างน้อยๆสี่สิบแปดชั่วโมงเพื่อให้ วัตถุดิบของรองเท้ามีการคืนตัวเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพที่ดีที่สุดของวัตถุดิบเหล่านั้นนะครับตรวจสอบบิ๊บนะครับเบอร์วิ่งของเราให้เรียบร้อยว่าเออเบอร์ที่เราได้รับมาเนี่ยมันตรงกับ ชื่อของเราจริงไหมตามรุ่นอายุที่เราสมัครไปไหม มีเพศผิดไปไปไปไหมคืออาจจะมีการในการที่จะพิมพ์หรือว่าผิดไปนะครับระยะถูกต้องไหมนะครับถ้าหากว่าทุกอย่างนี้โอเคถูกต้องหมดแล้วก็ติดเสื้อให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะ นำไปใช้ในวันแข่งขันนะครับไม่ไปติดในงานนะครับติดก่อนล่วงหน้าเลยนะครับที่สำคัญอันนึงก็คือว่าเมื่อคุณไปถึงแล้วเนี่ยครับอย่างน้อยคุณต้องไปล่วงหน้า สองถึงสาม วันนะครับเพื่อที่จะ หาที่พักที่อยู่ใกล้กับสถานแข่งขันให้มากที่สุดเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยไม่มีปัญหาหรือว่ามีข้อขัดข้องในเรื่องของการสัญจรนะครับเพราะอย่างน้อยที่สุดนะครับเราต้องไปถึงสนามแข่งขันหนึ่งชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงเผื่อมีปัญหาอะไรหรือติดขัดในเรื่องอะไรเราจะได้ทำการแก้ไขได้ทันท่วงทีนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับการไปพักก่อน สองถึงสาม วันจะทำให้เราเนี่ยคุ้นชินกับสภาพสิ่งแวดล้อมและทำให้เรานอนหลับพักผ่อนได้อย่างสบายได้อย่างเต็มที่นะครับไม่ต้องปรับตัวมากนะฮะ ศึกษารายละเอียดเส้นทางนะครับใน สองสาม วันที่ไปถึงศึกษารายละเอียดเส้นทางเลยไปดูเลยครับว่าลักษณะของสนาม เส้นทางที่เราจะต้องใช้แข่งเนี่ยครับมีอุปสรรคอะไรที่จะทำให้เราทำสถิติไม่ได้หรือจะต้องมาวางแผนในการฝึกซ้อมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความชันความลาดเอียงนะครับทิศทางลมแสงแดดนะครับ จุดแลนด์มาร์คอันนี้สำคัญนะครับจุดแลนด์มาร์คเนี่ยครับอย่างเช่นเวลาที่เราวิ่งไปเราจะรู้เลยครับว่าอ๋อตรงนี้เป็นห้ากิโลเมตรเนี่ยเราจะเจออะไร สิบกิโลเมตรเราจะเห็นอะไรสิบห้ากิโลเมตรเราจะเห็นอะไรยี่สิบห้ากิโลเมตรเราจะเห็นอะไรสามสิบกิโลเมตรจะเห็นอะไรสามสิบห้ากิโลเมตรจะมีจุดอะไรเป็นจุดสังเกตอย่างน้อยที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยเวลาที่เราวิ่งแล้วเราล้าเราเหนื่อยมากๆก็จะทำให้เรามีกำลังใจว่าอ๋อนี่นั่นไงถึงตรงนั้นนะมันถึงสามสิบห้ากิโลแล้วถึงสามสิบเจ็ดกิโลแล้วเออเหลือนิดเดียวนะครับก็จะเป็นเป็นแรงขับดันให้เรา มีความอดทนในการที่จะไปถึงเส้นชัยให้ได้นะครับ อีกอันนึงนะครับก็คืออุปกรณ์หรือ ยาที่จำเป็นที่เราจะต้องใช้สำหรับบางคนอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการควบคุมเรื่องยาเช่นมีอาจจะมีโรคภาวะโรคประจำตัวแต่สิ่งที่นักวิ่งนะครับไม่ควรขาดเลยแล้วก็ไม่ควรละเลยเลยนั่นก็คือครีมนะครับหรือวัสลีนในการที่จะกันเสียดสีนะครับอันนี้ต้องอย่ารอให้มันเกิดนะครับเพราะถ้าเกิดแล้วทรมานมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขอบเสื้อบาดหรือในส่วนผิวที่มันอ่อนๆของร่างกายโดยเฉพาะอาขอโทษนะครับในบริเวณหัวนมเราอาจจะต้องมีหาพลาสเตอร์ในการที่จะปิดไว้นะครับตาม ขาหนีบต่างๆซึ่งจะต้องใช้วัสลีนในการที่จะกันให้ขอบกางเกงหรือในส่วนของ เนื้อผ้าที่จะเข้าไปบาดถ้าบาดแล้วอันพูดยากเลยครับว่ามันมัน มันสุดๆจริงๆนะครับถ้าใครไม่เคยเจอจะไม่รู้เลยครับเพราะเพราะหาถ้าหากว่ามันบาดแล้วยิ่งวิ่งยิ่งลึกยิ่งวิ่งยิ่งลึกมันยิ่งบาดลึกเข้าไปนะครับพยายามจะขยับยังไงมันก็จะพยายามที่จะเข้าไปแผลเก่านั่นแหละครับเพราะฉะนั้นกันไว้ก่อนนะครับอย่าให้เกิดนะครับ อันที่อีกอันนึงก็คือการเตรียมอาหารที่ย่อยง่ายแล้วก็ให้พลังงานสูงเพราะการวิ่งมาราธอนยังไงก็ตามนะครับคุณต้องทานอาหารเพื่อที่จะทำให้มีการสะสมในเรื่องของพลังงานหรือไกลโคเจนเข้าไปในร่างกายของคุณอย่างน้อยที่สุดนะครับในก่อนสี่ชั่วโมงเนี่ยคุณต้องทานแล้วแล้วก็ก่อนที่จะไปวิ่งประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ต้องทานอะไรที่มันย่อยง่ายๆนะครับเพื่อเข้าไปเติมพลังงานเข้าไปอีกครั้งเพราะฉะนั้นเตรียมไว้ก่อนนะครับเตรียมไว้ก่อนล่วงหน้า ไปถึงแล้วอย่าไปทานอาหารพื้นบ้านหรืออาหารที่เราไม่คุ้นเคยนะครับรอให้วิ่งเสร็จก่อนแล้วค่อยหาทานก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นทานอาหารที่เราคุ้นเคยตามปกตินะครับ สิ่งที่ จะต้องเน้นมากๆเลยนั่นก็คือการที่จะต้องกระตุ้นเตือนนะครับให้จิตใจของเราเนี่ยมีความฮึกเหิมรวมทั้งวันสองวันที่ก่อนจะลงจะลงแข่งขันนี่นะครับบางคนนี่หยุดพักไปเลยแต่ครูแนะนำนะครับว่าให้ออกมาวอร์มให้ออกมาวิ่ง stride เบาๆนะครับเพื่อที่จะกระตุ้นให้ร่างกายของเราเนี่ย ได้มีการขยับมีการเคลื่อนไหวได้รับรู้ถึงการที่จะต้องได้ออกกำลังกายหรือได้ออกไปวิ่งหรือออกไปแข่งขันในวันสองวันข้างหน้าอย่าหยุดพักไปเลยนะครับกระตุ้นให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความกระตือรือร้นมีความกระฉับกระเฉงมากขึ้นซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยเกิดสมาธิและในวันแข่งขันก็จะทำให้เราเนี่ยมีการ warm up หรือมีการอบอุ่นร่างกายได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะทำให้เราลดเวลาในการอบอุ่นร่างกายแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้เวลาในช่วงนั้นให้เกิดประสิทธิผลและรักษาพลังงานเพื่อใช้ในการวิ่งได้อย่างดีแต่อย่าลืมนะครับวิเคราะห์นะครับประเมินผลจากการฝึกซ้อมมาเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้มีการวางแผนรวมทั้งนำ ผลการซ้อมของเราเนี่ยหรือ หรือสิ่งที่เราประเมินจากการซ้อมของเราเนี่ยมาวางแผนร่วมกับเส้นทางนะครับเส้นทางที่เราไปดูมาว่าเราควรจะวิ่งยังไงเพราะบางช่วงเราอาจจะต้องเจอเนินบางบางช่วงเราเจอที่ชันหรือบางช่วงที่จะมีภาวะในเรื่องของอุปสรรคต่างๆนะครับก็จะต้องเอาประเมินว่าเราจะต้องวิ่งความเร็วระดับไหนที่จะเหมาะสมกับ อุปสรรคต่างๆเหล่านั้นรวมทั้งวางแผนให้เหมาะกับต้นทุนที่เราสะสมมาจากการฝึกซ้อมเพื่อทำให้การวิ่งของเราเนี่ย ไม่ติดในเรื่องของการวิ่งที่เร็วเกินไปหรือวิ่งที่ช้าเกินไปเราก็จะทำให้เราสามารถวิ่งได้ในสถิติที่เราตั้งเป้าหมายไว้ได้อย่างดีนะครับฟังเรื่องราวเหล่านี้เสร็จแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็กด subscribe ให้กับครูด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งได้ก็ยิ่งดีนะครับเพราะจะได้ทำให้เราเนี่ยไม่พลาดในเรื่องของ อี พี ต่อๆไปครับ